สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาส่องตัวเลขจาก เต่านะคะ เต่าขึ้นมาให้โชคนะคะ มาเป็นคู่เลยนะคะคุณผู้ชม
โอ้ยเจ็ดเพิ่นไหม
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันค่ะ
เต้าแฝดบ่นี่ มาหาพร้อมกันสองตัวเลยบ่ ให้ปีนเบิ่งเนาะหาตัวนั้นน่ะ ในท้องเพิ่นมีอีบ่ ตัวนี้น่ะ คือสี่หนึ่งบ่
เออ นี่ไงนี่ สี่หนึ่งตัวนี้ก็คือเป็ดไหม เป็ดแล้ววันนี้นะ
จมเบิ่งอยู่กองนะ แปดหนึ่ง
นี่ไงเป็ด
แปดหนึ่ง
อ่า
แต่ตัวนี้นะ คือหนึ่งหนึ่งทางถึงนะข้างล่างนะหนึ่งเจ็ด
นี่เห็นรีวิวกับคอยเลย
แม่นบอก ข้างถึงหนึ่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 ง หนึ่งเจ็ด
ไม่เคยเห็นเลขเจ็ดอยู่ใส่วันนี้เลขเจ็ดอยู่นี่
เอา ลองทับแปรมา ข้างถึงหนึ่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 ง หนึ่งเจ็ด
ไม่เคยเห็นเลขเจ็ดอยู่ใส่วันนี้เลขเจ็ดอยู่นี่
เอา ลองทับแปรมา กระดองบ่มี เต่าบ่นะมาทางใด
เจ้าอยู่ไส
เต่าคือมีหา บอกหัวมัน โอ้ทาแป้ง
โอ้ครับ
ขอเลขก่อน
เขาเรียกว่า
มาเบิ่งนำกันนะครับ
มันอยู่ในสายเต่า
มาเบิ้งมาเบิ้งซอยแน่
มาเบิ่งไง มาเบิ่งดูตาดีนะครับ
โอ้จักละตาผู้เฒ่าเนี่ยมัน
โอ้ยให้ข่อยเบิ่งนะนี่ข่อยบ่ได้ได้เนาะเขียนให้ข่อยเป๊ะๆเลยคนสิคือ
มันต้องใช้แว่นถึงแล้วแบบ นี่สามขึ้นแล้ว
ตามอยู่สายตา
เยี่ยมซึ่งนี่สามสามยังนะ
ว่องใด
สามมาอยู่ซึ่งนี่เลย
เออมีสามเนาะ
อืม มันสามจังจากทางใต้มันเลขหกบ่มันเลขหยังมัน
ว่องใด
งับลงมาทางใต้นี่ มันเป็นขีดลงกลางสีมาสี
สามกับหกเนาะ
ยังวะ
เนี่ย
คือมันคือม้วนอยู่นะม้วนหางสีนะมันขึ้นมาสีมันม้วนหางอะนะตัวนี้มันสีมาแบบนี้อันนี้
ตัวนี้สามตัวนี้หกเนี่ย
สามหก
ยังวะ ดึงเอาละไปโอ้ยอย่างนั้น
ตัวนี้นะ นี่ มันสี่หนึ่งหรือแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งไง
ถ้าแป้งในเด้อ อืม
นี่ไง
เอาบัตรแล้วคือเป็นหนึ่งสีจ้ะ
เออนี่สี่หนึ่งไง
อืม
หนึ่งสี่ไง
หนึ่งสี่ขึ้นซัดขนาด อันนี้มันเป็นเลขยังไง นี่ไหมเงาดำๆนี่ไหมหนึ่งเจ็ดใด เห็นอยู่บ่
นี่เนาะ
นี่ไหมนี่ไหม
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด โมนี่ฝันหนึ่งสี่
เบิ่งเบิ่งท็อป หนึ่ง เจ็ด
เออ เออซัดเลยเนาะ
แม่นแต่เนี่ยหนึ่งสี่ แต่เนี่ยตัวดำๆพี่
แต่ผู้เบิ่งเนี่ยเนาะ
ใช้เบอร์มนอื่นด้วยค่ะ หนึ่งสี่นะซัดตัวนี้นะ
แก่ น้อยๆมันหลุดว่า
ขออนุญาตวางนะคะ
น้อย ม่วนเลย เขามาซองมันนะ เขาว่าท่าแป้งนะ
ห้าได้นี่
อ๋อ
อันนี้นะหนึ่งสี่
ก็ได้ตัวนี้หลวงพ่อเขียน มาเขย่าหันไปสองแปดแล้วเขียนหันได้แต่สองแปด มาเขย่าหนึ่งหันสอง
โอ้หนึ่งสี่แห่งสัตว์
เด้อ
สัตว์สัตว์หนึ่งสี่
แม่น เขย่าหันแต่สองแปด แล้วก็จะมีวิญญาเราเขียนให้ว่าเลขเลขที่ว่า มาจากเมซี่เราว่าแปลกับปีกับตา ว่าหันเขาได้แปดสี่ครับ เขาให้มาสองหกเจ็ดเราก็เลยกลับเป็นสองเก้าเจ็ดให้นำอืมเมื่องานพระเจ้าให้แปดสี่เท่านั้น มีญาติมา ผมก็มา
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้หนึ่งสี่ สัตว์เจ๋ว